ท็อปสุดฮิตกันจังในรถโม่หกล้อ รุ่นนี้ Hino Mega เอฟ ซี เก้า เจ Series ห้าร้อย ครับผม รูปลักษณ์ทันสมัยนะครับ ภายในหรูหรานะครับ การขับขี่สะดวกสบายนะครับ แอร์เย็นฉ่ำ มีเครื่องเสียงติดให้เรียบร้อยเลยนะครับสำหรับรถรุ่นนี้นะครับผมเครื่องยนต์นะครับเป็นรหัส E นะครับผมตัวนี้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แรงม้านะครับ มาพร้อมกับชุดระบบไฮดรอลิกนะครับของไดกินส่วนเกียร์ แล้วก็ในส่วนของมอเตอร์นะครับก็เป็นของ พี เอ็ม พี นะครับตัวถังโม่ขนาด สี่ คิว ครับผม ตอนนี้เราก็ทำการ test เรียบร้อยแล้วนะครับ ใส่หินเข้าไปเต็มที่เลยอย่างเดียวเลยนะครับ หนักๆเลย ลอง test เดินเบาหมุนนะครับผมเร่งก็หมุนได้ปกติเสียงเงียบปกตินะครับ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ การขับขี่สะดวกสบายครับ เกียร์เดินหน้า หก จังหวะนะครับ ถอย หนึ่ง เกียร์นะครับ ตัวนี้เป็นตัว high speed นะครับ แต่ถึง high speed จริงเกียร์หนึ่งก็ยังเป็นเกียร์ที่ค่อนข้างจะรอบช้ามากนะครับ ออกทีเนี่ยไม่ต้องแตะคันเร่งนะครับ โดดเลยนะครับ ออกรถเกียร์สองยังสบายสบายเลยนะครับผม แต่สำหรับรถหนักโอเคก็ออกหนึ่งตามปกตินะครับผม เพราะอัตราทดของตัวเกียร์เฟืองท้ายฮีโน่ทำไว้ค่อนข้างจัดจ้านอยู่พอดีพอดีนะครับผม แล้วก็การดูแลรักษาตัวนี้ก็ไม่ยากอะไรครับผม อะไรก็ทั่วไปแล้วเพราะรถมีจำหน่ายมานาน แล้วก็อะไรมีหลายแบบหลายเกรดให้เลือกนะครับ แล้วแต่ท่านจะเลือกเอานะครับ ดูแลรักษาก็ประมาณนึงนะครับ ดูแลเรื่องน้ำมันเชื้อเพลิงให้สะอาดเป็นหลักนะครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วก็น้ำมันหล่อลื่นต่างๆ ในส่วนต่างๆ ตามระยะเวลานะครับผมสำหรับใครที่สนใจรถรุ่นนี้นะครับ ก็สอบถามมาในคอมเมนต์ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับลูกพี่